ครับสวัสดีครับพาทุกท่านมาอยู่กับงานซ่อมกันอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นงานปั๊มลมนะครับ ก็เป็นปั๊มลมจากทางร้านล้างอัดฉีดหยอดเหรียญ นะครับมี เสียหายนะครับก็โทรแจ้งติดต่อมานะครับก็อยู่บริเวณแม่น้ำคูนะครับ อำเภอปลวกแดงนะครับจังหวัดระยองนะครับก็อยู่ไม่ไกลจากร้านสุกิจกลการนะครับก็เป็นร้านพันธมิตรกันนะครับเราก็ไปรับมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาหาสาเหตุอาการเสียกันนะครับลูกค้าแจ้งว่านะครับว่า
โอ้ลง ลง YouTube ไหมเนี่ย ลง YouTube
ปั๊มแป๊บเดียวนะครับลมออกหมดนะครับหรือว่าลมรั่วนั่นเองนะครับ
พูดพูดภาษาบ้านหน่อยดิ เผื่อ เอฟ ซี ทางนู้นติดตามอยู่
อันนี้ก็บรรยากาศภายในร้านนะครับของ
พูดดิ สวัสดีไหมสวัสดี
ร้านคุณพี่สุกิจกลการนะครับเป็นร้านพันธมิตรของเรานะครับก็อยู่บริเวณใกล้ๆกับ
สวัสดีพูดได้ไหม อ่า
หน้างานที่ลูกค้าแจ้งมาว่ามีของเสียนะครับเราก็
ค่าอะไร
จะทำการซ่อมกันที่นี่เลยนะครับเพราะว่าไม่ต้องเอากลับมาบ้านเราที่มาบข่านะครับซ่อมกันตรงทางแยกพวงมาลัยเลยนะครับก็ใกล้ลูกค้าด้วยนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะจัดส่งกันนะครับ
กาใหญ่
อันนี้สินค้าภายในร้านของอคุณพี่สุกิจกลการนะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยนะครับว่าปั๊มลมของลูกค้าอาการเป็นอะไรมานะครับ ก็เขาใส่มอเตอร์สามแรงมานะครับรอบปกตินะครับรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับตัวนี้ จากเดิมนะครับ ใส่มอเตอร์รอบเร็วมานะครับแล้วก็คงจะ ไหม้ไปนะครับแกก็เลยใส่มอเตอร์ รอบปกตินะครับก็ใช้งานได้นะครับใส่มอเตอร์ สามแรงนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนเราจะทำการตรวจเช็คนะครับว่ามีอะไรเสีย เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆไล่เรียงกันก่อนนะครับว่าเราจะต้องถอดตรงไหนก่อน ก็ลำดับแรกนะครับอาการ ปั๊มแล้วเก็บลมไม่อยู่หรือว่าลม ปั๊มแล้วมันขึ้นช้าเก็บลมไม่อยู่นะครับเราก็จะต้องมาดูที่กันย้อนก่อนนะครับหรือว่าตามข้อต่ออะไรเนี่ยนะครับมีรั่วหรือเปล่านะครับ อันนี้เดี๋ยวปั๊มเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบนะครับว่าหัวลมยังมีแรงดูดดีอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าบางทีมันจะมีหัวใดหัวหนึ่งมันไม่ดูดนะครับดูดหัวเดียวนะครับลมก็จะขึ้นช้าเหมือนกันนะครับก็ใช้วิธีเทสทดสอบแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเช็คหาอาการรั่วตามจุดต่างๆโดยใช้น้ำ แฟบหรือว่าซันไลต์เนี่ยนะครับชโลมดูนะครับ ว่ามันมีรั่ว ตรงไหนไหมนะครับมันทำไมถึงปั๊มขึ้นช้าและปั๊มแล้วเก็บลมไม่อยู่นะครับไล่ตรวจเช็คดูแบบนี้นะครับทุกจุดเลยนะครับตามข้อต่ออย่าลืมตรงใต้ถังด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะมี สำหรับเดนเดนน้ำทิ้งนะครับหรือว่าระบายครับตรงนั้นบางทีอาจจะ มีมีก๊อกมีเกหรืออะไรมันอาจจะรั่วนะครับเราก็ลองดูนะครับตรวจเช็คให้หาให้เจอนะครับมันต้องมีอาการรั่วตรงส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็นการเช็คลิ้นนะครับว่าลิ้นมีอาการรั่วไหมนะครับเนี่ยถ้ารั่วเลือดลมมันก็จะย้อน ตีกลับมาที่ หัวที่หัวสูบนะครับแล้วก็ลมก็จะดันออกที่ฝาสูบ อ่าตรงนี้ก็เป็นกันย้อนนะครับเราอยากจะเช็คว่ากันย้อนรั่วไม่รั่วนะครับให้ถอดท่อทองแดงตรงนี้ออกนะครับด้วยประแจเบอร์ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามเนี่ยนะครับถอดออกก่อนนะครับท่อ ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาน้ำสไลด์เช็คดูนะครับว่ากันย้อนมีรั่วไหมนะครับ ก็หา ต้องหาจุดรั่วให้เจอนะครับ ในที่สุดเราก็ เจอแล้วนะครับกับอาการรั่วก็เป็นการรั่ว ตามเกลียว กันย้อนตรงนี้นะครับนี่ เพราะว่าเนื่องจากนะครับปั๊มลมอาจจะ มีใช้เราใช้มานานแล้วนะครับตรง ตัวนี้มาใหม่ๆเขาจะทาเป็นกาวแดงหรือว่า กาวกันคายนั่นเองนะครับมันก็น่าจะเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลานะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องถอดกันย้อนออกนะครับ เพื่ออทำการพันเกลียวนะครับแล้วใส่กลับเข้าไปใหม่ นะครับแล้วเราก็จะมาปั๊มดูนะครับว่า จุดที่เราเจอเนี่ยจบไม่จบนะครับหรือว่าจะต้องไปต่อตรงไหนอีก อ่าต่อไปก็จะเป็นการนะครับถอดพวกท่อพวกอะไรนี่นะครับค่อยๆพิจารณาไปนะครับไล่ๆถอดไปนะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นกันย้อนนะครับหรือว่าเช็ควาล์วนั่นเองนะครับก็ ตัวนี้ใช้ประแจเบอร์ยี่สิบสองถอดนะครับก็แหมต้องบอกว่าหลวมจริงๆนะครับธรรมดานี่มันจะ แน่นมากนะครับกาวที่เขาทามาจาก โรงงานนะครับมันน่าจะเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับกาวกันย้อนนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับถ้าเรามีกาวแดงหรือว่ากาวทาเกลียวนะครับก็ใช้ได้เลยนะครับแต่ ตรงนี้เราไม่ได้เตรียมพร้อมมานะครับก็ใช้เป็น เขาเรียกเทปพันท่อ พี วี ซี นะครับหรือว่าเทปพันเกลียวนั่นเองนะครับ ก่อน จะพันหรืออะไรแล้วก็ทำการล้างทำความสะอาดหรือว่าเอาเศษคราบกาวเก่าออกก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพันเกลียวนะครับแล้วก็จะใส่ลงไปแล้วก็จะกลับมาเทสกันดูนะครับ อ่าปั๊มเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กลับมาเทสตรงจุดที่อ่ารั่ว อีกทีนะครับ จบไม่จบนะครับเนาะถ้าไม่จบต้องหาต่อนะครับ อ่าแบบนี้เราต้องทิ้งไว้สักพักนะครับ เพื่อดูว่าเกมันลดไหมนะครับ ถ้าเกไม่ลดก็แสดงว่าจบนะครับ ถ้าเกลดอยู่ก็แสดงว่ายังมีจุดรั่วอยู่นะครับ อันนี้ผมปั๊มนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะครับ ก่อนจะจัดส่งลูกค้านะครับ เพื่อให้แน่ใจนะครับว่ามันไม่มีอาการรั่วนะครับ ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากร้านคุณพี่สุกิกลการนะครับ ก็เป็นข่าวดีครับสำหรับลูกค้า เอฟ ซี ที่อยู่ทาง แถบปลวกแดงนะครับ หรือว่าทางแถบแม่น้ำคูนะครับ มีเครื่องมือที่มีอาการเสียนะครับ ก็ส่งซ่อมได้เลยนะครับ กับร้านสุกิจกลการนะครับ หรือว่าอยากจะเรียก ร้านอยากจะเรียกใช้บริการของทางช่างทูนวินเทจนะครับ ก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด แปด หนึ่ง สี่ หก หก นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่างทูนวินเทจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีความรู้ดีๆเกี่ยวงานซ่อมเครื่องมือมาแชร์ประสบการณ์กันอีกนะครับ อี พี หน้านะครับ พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ